งานแสดงนวัตกรรมและเทคโนโลยี ด้านแสงสว่างประหยัดพลังงาน เพื่อผู้ประกอบการครั้งที่ สอง ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ภายใต้แนวคิด Life for Life ส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมแสงสว่างไทย ให้แข่งขันในตลาดสากล เพื่อตั้งเป้าหมายให้ประเทศไทย เป็นศูนย์กลางนวัตกรรมอนุรักษ์พลังงาน และตลาดเทคโนโลยีด้านแสงสว่างแห่งอาเซียน
ยังไงก็ตามเนี่ยอยากให้ประชาชนหันมาสนใจเรื่องหลอดไฟ แอล อี ดี ซึ่งเป็นการเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงานของประเทศยังไงก็ตามเนี่ยลองลองหันมาดูว่าทำไงถึงประหยัดพลังงานของประเทศได้มากที่สุดเพราะประเทศไทยเราใช้ใช้พลังงานเยอะแล้วก็พลังงานที่นำเข้าทั้งนั้นถ้าทุกคนหันมามองเรื่องการประหยัดพลังงานนั้นน่าจะช่วยประโยชน์ประเทศชาติได้การเดียวกันเรื่องหลอดไฟ แอล อี ดี เนี่ยเป็นเทคโนโลยีหนึ่งในการช่วยประหยัดพลังงานได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเรื่องน่าสนใจแล้วราคานั้นลดลงไปเรื่อยๆซึ่งอนาคตเนี่ยหลอดไฟ แอล อี ดี จะมาแทนหลอดไฟแบบเดิม